ทำไมต้องฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนเพื่ออะไร ทุกคนรอฉีดวัคซีน แต่รู้ไหม คนเราทำไมต้องฉีดวัคซีน ฉีดไปเพื่ออะไร ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราจะทำงานได้ต้องอาศัยข้อมูลเชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกาย ในรูปแบบของ Memory Cell โดยเฉพาะ Memory T Cell เมื่อภูมิคุ้มกันเคยสู้กับโรค เซลล์ภูมิคุ้มกันก็จะบันทึกความจำไว้ในเซลล์ ซึ่งจะมีทั้งแบบความจำสั้น และความจำยาว วัคซีนเป็นการนำชิ้นส่วนของเชื้อโรคที่ไม่ทำให้เกิดโรค ฉีดเข้าสู่ร่างกาย เพื่อให้ภูมิคุ้มกันได้รู้จักกับเชื้อโรค ก่อนที่ร่างกายจะเจอกับเชื้อโรคของจริง ถ้าร่างกายถูกโจมตีด้วยเชื้อโรคชนิดเดียวกับวัคซีน มันก็จะถูกตอบโต้ในรูปแบบของแอนติบอดี ซึ่งเป็นอาวุธหนักของร่างกาย ทำให้เชื้อโรคตัวนั้นก็ไม่อาจทำให้คนที่ฉีดวัคซีนเป็นโรคได้ ดังนั้นคำถามที่ว่าเราฉีดวัคซีนไปเพื่ออะไรก็คือ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้จดจำเชื้อโรค และสร้าง Memory Cell เพื่อเก็บข้อมูลไว้ปกป้องร่างกายของเรานั่นเอง สถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในทุกวันนี้ เชื้อบางส่วนของไวรัส นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถผลิตวัคซีนได้แล้วแต่ก็ยังมีเชื้อไวรัสบางส่วนกลายพันธุ์ เพื่อหลบหลีกวัคซีน จึงทำให้คนที่ฉีดวัคซีน มีโอกาสติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ได้ และนั่นมันก็คือ งานของนักวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องติดตามคิดค้นวัคซีนตัวใหม่อีกต่อไป วัคซีนฉีดไว้เพื่อป้องกัน ไม่ได้ฉีดไว้เพื่อรักษา การรักษาสำหรับคนที่กำลังติดไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ มันยังต้องอาศัยภูมิคุ้มกันในร่างกายของผู้ป่วยเอง มาสู้กับไวรัส ซึ่งก็จะต้องอาศัยข้อมูลเชื้อไวรัสเก่าๆของชนิดต่างๆ นำมาประกอบกัน เพื่อให้เป็นแอนติบอดี ถ้าภูมิคุ้มกันของใครมีข้อมูลไวรัสมาก ร่างกายเขาก็จะผลิตแอนติบอดีได้เร็ว และมีโอกาสหายจากโควิด สิบเก้า สูง ปัจจุบันมีข้อมูลเชื้อโรคในรูปแบบของอาหารเสริม ที่สกัดได้จากนมน้ำแรกของแม่ ที่มีไว้เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของลูก มันถูกสกัดและนำมาเป็นอาหารเสริม เพื่อให้ร่างกายมี memory cell มากขึ้น เช่นเดียวกับวัคซีน และยังกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้ทันที สำหรับคนที่กำลังป่วย มันเป็นทางเลือกที่มีวิทยาศาสตร์รับรอง สำหรับใครที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาได้ฟรีที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า